ดีทุกคนครับผมวันนี้ก็พามาขุดเห็ดโคนหนึ่งแปลงครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายกว่าแล้วครับ นี่ครับดูดอกครับโอ้โห นี่ครับแม่เจอครับ นี่ครับดูดอกครับสวยเลยครับ
แม่ดูดอกนี้ค่ะกำลังออกเลย
กำลังตูมกับอ้าปากกาครับ
สามสี่ห้าเบ้า
เห็ดใหญ่ครับ ไปครับเดี๋ยวให้แม่คุณเลยครับ นี่ครับอันนี้กำลังตูมครับ
อันนี้ไม่ตื้นเบาเบาไม่ลึก
อืม
เนี่ยไอ้ตรงข้างบนเรียบนั้นทำไมมันขึ้นแค่นั้นวะเดี๋ยวต้องมาดูตอนคืนว่ะ
ตรงไหน
น่าจะเจอเบ้าเดียวแต่หัวหลุดหมดเลยน่ะตรงตรงนี้
เนี่ย
เดี๋ยวดูแม่เป็นตัวอย่างก่อนนะคะ
กดให้หมดก่อนเหรอ
เออ
อันนี้เบ้าครับประมาณสิบสี่สิบห้าดอกครับ
นี่ได้แค่นี้ นี่
เดี๋ยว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 ย่าขุดต่อนะ
นี่นี่นี่
ดูมันตัดตัดครึ่งเดียวนี่พ่อมึง
นี่ นี่ครับเด็กน้อย
โชว์โชว์ดิโชว์ดิโชว์ที่เราเก็ต
เฉียวโชว์ได้เจียว
ดูดินะ
โอ้โหขุดขุดหักไปครึ่งขุดครึ่งเดียว
ครึ่ง เลย มาย่าขุดเอา
ไปครับนี่ครับยากมาครับ
นั่นก่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เจอเจ้าของพูดอ่ะ แค่ยันเบ้าเลยว่ะ
ดูที่เนี่ย
ไม่ดีใจ
โอ
เบ้าไม่ลึก
้
เลย
เบ้าตื้นไง
ยมันหักหมดแล้ว
อืม
ไม่ดีใจเลย
ยากเฉยๆลูก
ดูที่น่ะ
อืม
เสียดาย
ให้หนู
เบ้าไม่ลึก
คุณถมทั้งหลาย
นี่ครับ ครอบครัวครับช่วยกันแคะครับ
ครอบครัวที่ไหนยังไม่หมดเหลืออะไรเอง
อืม
เอออามึงไม่มาขาดอามึง อามึง
หามึง
กบ
นั่งกินนอนกินอย่างเดียวแล้ว
กบปวดขา
ใครที่เอาไงก็ช่างประสบการณ์หน่วยเขาหากันยังไงทำกันยังไง
โอ้แต่ก่อนพี่เกียงมาหา
กำลังตูมกับอาปากกาครับนี่ครับสวยครับ
มันยังไม่มีครอบครัวจะไปว่ามันหลาย
อันนี้มันเป็นเห็ดแปลงใหม่ครับนี่ครับแปลงเก่าขึ้นน้อยครับขึ้นแต่แปลงใหม่ครับ
นี่นะ
ถ่ายถ่ายทำไมเสียงพ่อโหลด
เออ อุ้ยนี่ไม่โผล่ด้วย
แค่ยากนะครับมันเป็นรากไผ่ครับนี่ครับ
รากไม้
มันไม่เหมือนดินทรายครับดินทรายร่วนมันแค่ง่ายครับอันนี้เป็นเป็นรากไผ่ครับ
หนูแค่ไม่หนูหนูขุดไม่ได้เลยเนี่ยมันแข็ง
นี่เห็นว่ามีแต่รากไม้ครับ แทงงัดแทงงัดนี่หักหมดครับ
ต้องแค่อย่างนี้
อืม
ขุดนี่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 
อืม อันนั้นมันกินตัวเองไม่ต้องเอาไปหรอก
น่าจะแค่น่าจะแค่ประมาณสองวันแล้ว
เมื่อ
ซ้ำมาได้สามดอก
เมื่อวานเมื่อวานจะบัดก็ได้สองสามแปลง
ก็เห็นข้างในเลยนะ
อืม
เออ
ลดลงดีแล้ว
แม่ไม่กล้าแคะ
มาพอดี
อืม กลัว แม่แม่จะลงอีตรงต้นมะม่วงแล้ว
นี่ครับสวยอีกหนึ่งแปลงครับนี่ครับ
วก วกมาไม่เจอเห็ดบาน
เกอยู่เฉยเดี๋ยว เอา เดี๋ยวพ่อเปิดช่องให้ เดี๋ยวพ่อมีตังค์ซื้อโทรศัพท์มาก่อน
เจ๊เจ๊เจ๊ ดอกถวยถวยสวยเป็นกระหล่ำเลย
ทำ อืม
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 สวยเป็น
อืม
ไปนั่นที่
เบาไม่เบาไม่ลึกหรอกพี่เกียม
งาม
อืม
ต้องเสียบแค่นี้
อืม โอ้หักเลย
ไม่หักหรอกหนูตั้งใจ ทำแค่นี้เดียวแม่
อ๋อก็จะเอา
<laughs> เจ้าของดึงขาหักยังจะจะเอาดึงเลย
ค่อยๆเขี่ยนี่ดิค่อยๆแกะดินออกอย่างนั้นนะ
อืม สุดแค่นี้
ใช้เวลาแค่นานนะครับ มันไม่ได้ขุดง่ายครับแถวบ้านผม
มันขุด มันขุดนาน มันขุดไม่ค่อย ง่าย
สวย
มันขุดยาก
จะตีก้าวจะขึ้นลง
นี่ครับ ตูมครับ ตูมอาปากกาครับ
มาเดี๋ยวจ้าเอ
ปีนี้เห็ดขึ้นเยอะมากครับนี่ครับ ได้กันเยอะครับ
เมื่อวานเมื่อวานมันก็ได้ขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้ดอกนี้ขนาดนี้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอ
อืม
นาดีดำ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 ก็ดิ่ง
อืม
ดำดำ
มือฉันนะแม่
กำกำดำดำโอ้ยน้องก็จริงเอาดำดำสิ
อะไร
อะไรอ่ะ
น้องพูดเสียงถ่ายคลิป
อืม
อะไรอ่ะ
อืม
เอาไว้ดิ
อะไรอ่ะ มันเป็นพระเอกนะ
อะไรนะ
เดินเฟลแล้ว
เห็ด เห็ดอะไรมาออกวันนี้
มาออกตรงนี้
โอ้
โด
<coughs>
โด
เห็ดอะไรมาออกตรงนี้
โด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 มา
มองออกตรงนี้กูก็เดินเฟลท่านแล้ว
ไปครับเหลือสามเบ้าครับ
อีกับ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 ขี่ม้าอยู่พ่อจะถ่าย
จะหมดละ
โลกำลังลอยซุปเปอร์แมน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  ซุปเปอร์แมน
สวยจัด สวยจังสวยจัง
มันถ่ายไม่ตรงเหรอ
หืม
เออคงจะได้กินเห็ดเห็ดเห็ดสวยวันนี้เห็ดของตัวเอง
มันถ่ายไม่ตรงเหรอ เดี๋ยวยิงฉันพ่อสักไปสักพ่อ
ค่ะ
พ่อถ่ายที่
นี่ครับเหลือ สองเบ้าสามเบ้าครับ
แสงแตกเนาะ
อันนี้
อย่า
อันนี้กำลังโผล่ครับ
ดาจีดำดำซูเปอร์แมนลม
อืม
เนี่ยเห็ดมันกำลังไม่โผล่ยังไม่โผล่ครับเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องมาดูอีกรอบครับ เห็ดมันขึ้นไม่หมดแล้วครับ
จะจำทางได้เหรอพ่อ
หืม
จะจำทางได้เหรอ
ปู
เดินเดินช้าไงแต่มันก็แต่ก็เดินได้
เห็ดดอกใหญ่ ดอกใหญ่
อืม
ขาใหญ่เหมือนของเกดแค่ นี่
อืม
นี่
เยี่ยมดูขาครับใหญ่ครับ
โอ้ยเดียว
เดินไม่สะใจเกตไปด้วย
มันมันต้องเห็นอย่างงี้ไหมเนาะไม่สะใจ
กินฮะ กินแล้ว
หนูเจออีกดอกหนึ่งน่าจะไม่เห็นกันนะ
โอ้โหขาหัก
หน้าสองดอกนั้นนะ
ขาหัก
ไม่มีคนเห็นเหรอ รอรอดาดีดอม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 โคตรยิงยังโคตรยิงโง่ดอมดอม โง่ดอมดอม
นี่ครับดูรากครับรากไผ่ครับนี่ครับ
นั่นกระยบกระยบกระ
รากไผ่
มันแค่ยากครับ
ยบไรบึง
ถ้าแค่งัดแค่หักหักหมดครับ
ดอมดอม
ถ้า
นี่ครับ
ดอมดอมดอมดี
ไอ้เนี่ยถ้าไอ้นี่แม่ก็งัดเอาซะเลยนั่นแหละ
อืมถ้าถ้า
นางโง่ดงโง่ดอม
อืม
เราแค่ไปมีแต่
เนี่ยเสียมเงี้ย
อืม
บ่ได้
ดีเนี่ย
ดอ
หาดอก
ไม่เนี่ยถ้ามีดก็งัดกันแล้ว
ดีดอมดอม
ซื้อซื้อเสียมเงี้ยดีกว่า
ดอมดอม
อืม
โอ้ยยิงยังโง่จริงโง่ดอมดอม
ตรงนี้เหลือสองดอกครับ
ดอมดอม
หนักมือ
อยู่ตรงนู้นอีกสองดอกครับจะหมดแล้วครับ
อืมเดี๋ยวไม่ผู
ซูเปอร์แมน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 
โดนกิน อืม ไปดูนี่
โอ้ยังไม่โผล่เฮ้ย ไม่โผล่ไม่หมดละเกต
อันนี้เบ้านี้ยังไม่โผล่ครับข้างในดินก็ยังมีครับเนี่ย
ดูนะอืม
เนี่ยครับ เนี่ยครับดูครับ
อืมอืม
ร
เนี่ยอันนี้อันอันที่อยู่ในดินครับเนี่ย
ไม่พ้นดิน
ใต้ดิน
อันนี้ การหักครับ เนี่ยเห็นครับ มีแต่รากไผ่อย่างนั้นครับแค่ยากครับ ต้องค่อยๆแคะครับ
เขาสูงอะเนี่ยเขาสูงหนูยังขึ้นไหวเลย
เท่าไหร่เนี่ยไอเสียมตรงเนี้ย
ช่วง
เก้าสิบห้าบาท
ช่วงงาน งาน
เนี่ยแค่ง่ายดีคมด้วย
อืม
ตะลึง
มันเบาด้วยเนาะ
ตรงตรง
เบาด้วย ถ้าด้ามยาวนิดหน่อยจะสวยเลย เดินแบบลาเนี่ย
มันไม่ใหญ่กว่านี้หน่อยไม่มีเลย
อ๋อเต็นเต็นเต็นที่เป็นเห็นเห็นเห็นแล้วก็ไม่เก็ต
ฮะ ไม่มี
ไปครับเหลืออีกสองดอกนี่ครับหมดแล้วครับ
ไม่ต้องไปดูดอกมันที่
นี่ครับดอกใหญ่ครับ
อืม
อาจจะไม่โผล่ไม่
ก็ต้องหลายไปเลย
เออ
ให้มันขึ้นเป็นเบาเป็นเบา
มันมีถุง
นี่ครับขึ้นข้างกอไผ่ครับเนี่ยแค่ยากครับ
ใส่ไปเลย บานออกก่อน
แม่
เนี่ยครับ
ก็ได้เอาเฮ็ดตุ้มใส่ก่อน
แม่แม่อย่าเพิ่งเก็บ
เนี่ยครับมีแต่กอไผ่ครับเนี่ย
เอาเฮ็ดบานออกไปวาง ปล่อยเอาเฮ็ดบานไว้ข้างบน
แค่ยากครับ
เยอะ
นี่ครับเห็นครับรากไม้ครับ
สวย
นี่ครับดูดูดอกครับ ยังเหลืออีกหนึ่งดอกครับจะหมดครับ ออกมาแล้วครับดอกสุดท้าย
อืม
นี่หักครับ
ไม่ฮักเนี่ย
หักวะ
เบ้าอยู่ตรงเนี้ย
ไปครับหมดแล้วครับ นี่ครับดูที่ได้ครับ สวยไหมครับ นี่ครับดูครับ
สวยเยี่ยมไปเลย
ไปครับแม่เก็บเลย อ่ะ
เสียดายดอกไอเกดดอกใหญ่ดัน
ดูครับ
อืม
<laughs>
ให้มันจิ้มซะดอกใหญ่เลย
เดี๋ยวเอาตุ้มใส่ก่อนนะ
ไปครับเก็บใส่ถุงครับ
อืม
แล้วขุดเองกับมือเลย
ดู
ทีนี้อย่าเอาเสียมแล้วหนูไม่เอามีดแล้ว
นี่ครับเอาเอาตูมไว้ข้างล่างครับเอาบานไว้ข้างบนครับ อุ้ยได้เยอะเลยครับ
เยอะกว่าเราเมื่อวานเยอะ
อันนี้บานครับ ไปครับหมดแล้วครับ <laughs> นี่ครับเด็กห้าวครับ เนี่ยดูที่ได้ครับ ไปครับกลับบ้านก่อนครับไปหาข้าวกินครับ
ไปกับ
<laughs> ครับ
ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปครับบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายค่ะ ใช่ไหมคะ